ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพได้เล่าถึงไปทอดกฐินที่วัดทุ่งยางเมือง อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยเมื่อวันที่ 17 เช้ามืดของวันที่ 18 ก็ได้ฟังเสียงไก่ขันตอนตี 4 ตี 4 ครึ่ง มันขันอย่างนี้ตอนเช้ามืด มันขันว่าตื่นมาสู้โลก ตื่นมาสู้โลก เราก็ไก่มันยังตื่น ตื่นมาสู้โลกคือตื่นจากการนอนหลับตื่นมาสดับข่าวสารตื่นใจในการเรียนรู้รับรู้วิชาการตื่นตัวในการทำงานแข่งขันกับคนอื่น พอเช้าแล้ว นะบางคนจะมีลูกมั้ง คนจะมีลูก แล้วมันไอ้โตมันก็ไปแล้วพาครอบครัวมันไปทำมาหากินฝึกลูกฝึกหลานของมัน ไปถ่ายอุจจาระปัสสาวะนะไปอาบน้ำ แล้วมาคุยเขี่ย กินไปอีแม่ก็บอกกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กลูกลุกเถิดเจ้าตื่นเช้าเร็วเข้าจะเกิดโภคผล แม่ไม่มีนมสะสมในตนเหมือนดังแม่ขนลูกต้องค้นหากิน แต่ว่านะ มันฉะนั้นเมื่อเป็นลูกเราต้องใช้มือใช้เท้าหากินเอาเอง ลูกต้องค้นหากิน แต่ว่าลูกคนทำตนประมาทขี้เกียจอืดอาดต้องพลาดทรัพย์สิน สุร่ายใช้ใจอาจินเมื่อพ่อแม่สิ้นหากินไม่เป็นอย่าไปทำอย่างลูกคนบางบ้านนะลูกนะ เอาสายแล้ว มีไอ้แจ้อยู่ครอกหนึ่งลูกบางตัวมันคงไม่ตื่นนะ อาตมาก็ได้ยินเสียงมันขันความจริงพอเช้าแล้วเนี่ยเกิน 6:30 ไก่จะไม่ขันถ้าขันมันจะกู่กันนานๆที แต่นี่ไอ้แจ้มันขัน มันขันด่าลูกมันมั้งมันด่าอย่างนี้ โธ่ไอ้ขี้เกียจ โธ่ไอ้ขี้เกียจ แล้วมันก็ด่าดังใช่นะก็ไปดูลูกตัวอื่นมันลงไปแล้วแต่มีอยู่สองตัวยังซึมเศร้าอยู่มันก็เลยด่าลูกโธ่ไอ้ขี้เกียจ คนเราเหมือนกัน อย่าเขาด่าเอาพ่อแม่เนี่ยบางทีลำพึงที่ลูกไอ้คนนั้นเป็นไงโธ่ไอ้ขี้เกียจเอ้ย ไอ้นอนกินบ้านกินเมือง คนเกียจคร้านหันหลังให้พระอาทิตย์ ไม่หันหน้ามารอรับพระอาทิตย์นั้น มักจะมีพฤติกรรมคือนอนตื่นสาย เบื่อหน่ายทำงาน ไม่เรียนรู้รับรู้วิชาการ ไม่สดับข่าวสาร จี้ปล้นขอยืมขอทานเพื่อการดำรงชีวิต คนขี้เกียจคือนอนตื่นสาย เห็นพระอาทิตย์เนี่ยเหมือนโดน เหมือนพระอาทิตย์มาถีบหน้าตัวเองยู่ยี่เชียว เบื่อหน่ายในการทำงานไม่อยากทำงาน ไม่เรียนรู้รับรู้วิชาการ ไม่ค่อยได้ศึกษาวิชาการ ไม่เอา ถ้าที่วิชาการมันมากับอะไรมันมากับโทรศัพท์ก็มีวิทยุก็มีโทรทัศน์ก็มี จี้ปล้นขอยืมขอทานเพื่อการดำรงชีวิตก็ต้องไปจี้ไปปล้นเขา ไปขอยืมเขากินไปขอทานเป็นลูกก็ขอทานจากพ่อจากแม่ เป็นญาติก็ขอทานจากญาติมีอะไรกินบ้าง ก็ดำรงชีวิตอย่างนี้ เวลาเขาพูดถึงตัวเองแล้วเขาบอกคนนั้นเป็นไงโธไอ้ขี้เกียจโธอีขี้เกียจ แล้วมันจะเป็นมงคลได้อย่างไร มันก็สู้สัตว์เดรัจฉานไม่ได้เพราะฉะนั้นเกิดมาเป็นคนแล้ว อย่าเป็นคนขี้เกียจเขาจะเหยียดหยามเอาเหมือนไก่มันด่าลูก